เคยมีไหมคะ คนที่เราคิดว่ารู้จักดี แต่พอเมื่อรู้ความจริง กลับทำให้เรารู้สึกตกตะลึงและตั้งคำถามว่า คนคนนี้สามารถทำสิ่งที่น่ากลัวได้ขนาดนี้เชียวหรือ บางคนอาจดูเหมือนไม่มีพิษสง เป็นคนธรรมดาในชีวิตประจำวัน แต่ในความเป็นจริง พวกเขาอาจซ่อนความลึกลับ ความโกรธแค้น และความอำมหิตไว้อย่างแนบเนียนจนเราไม่มีวันรู้ สวัสดีทุกท่านนะคะ สำหรับสรรพเรื่องเล่าของเราในวันนี้ เป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่สั่นสะเทือนสังคมอเมริกา เมื่อชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดา และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย กลับถูกเปิดโปงว่าเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมอันโหดเหี้ยม เรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังบานประตูบ้านเช่าแห่งนี้ มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น อะไรคือแรงจูงใจที่ผลักดันให้เขา ให้ก้าวข้ามขอบเขตของมนุษยธรรม มาร่วมหาคำตอบในคดีสะเทือนขวัญนี้ไปด้วยกันกับ Michael Lee Dudley เจ้าของบ้านผู้ร้ายกาจ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปถึงเหตุการณ์สำคัญในวันนี้ หญิงขอพาทุกท่านย้อนทำความรู้จักกับตัวตนและภูมิหลังของเขากันก่อนค่ะ Michael Lee Dudley เกิดและเติบโตในรัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีค่ะ เนื่องจากครอบครัวของเขามีปัญหาเรื่องการเงิน และมีการทะเลาะเบาะแว้งอยู่บ่อยครั้ง ในขณะที่เพื่อนร่วมวัยส่วนใหญ่มีชีวิตปกติ ไมเคิลกลับเป็นเด็กที่เก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และเมื่อถูกกดดันหรือว่าขัดใจ เขาก็มักจะแสดงออกถึงความรุนแรง จากการให้ข้อมูลของเพื่อนบ้านและคนที่รู้จักกับเขา ต่างก็บอกว่าเขานั้นเป็นคนเงียบๆ แต่เมื่อใดที่ความอดทนสิ้นสุด เขาก็จะกลายเป็นคนที่โมโหร้ายอย่างคาดไม่ถึง เมื่อเขาโตขึ้น ไมเคิลก็พยายามสร้างชีวิตของตนเอง ด้วยการทำงานหลายอย่างเพื่อหารายได้ เนื่องจากเขาไม่มีการศึกษาที่สูงนัก งานที่เขาทำส่วนใหญ่จึงเป็นงานที่ใช้แรงงาน ซึ่งเขามักจะเปลี่ยนงานอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเพราะความไม่พอใจในงาน หรือปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำ ในช่วงหลายปีก่อนที่จะเกิดเหตุ ไมเคิลได้หันมาทำธุรกิจให้เช่าบ้านในพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบประวัติพบว่า เขามีปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักในช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุ และมีรายงานว่าเขามีปัญหาขัดแย้งกับผู้ที่มาเช่าบ้านหลายราย เนื่องจากการจ่ายค่าเช่าล่าช้า และในบางกรณี เขาแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวและข่มขู่ผู้เช่าอย่างเปิดเผย นอกจากนี้ ไมเคิลยังเคยมีประวัติถูกจับกุมในคดีเล็กๆน้อยๆเช่น ความผิดเกี่ยวกับการขับขี่ยานพาหนะโดยไม่มีใบขับขี่ และยังมีรายงานว่าเขาเคยใช้สารเสพติด ซึ่งไม่เพียงทำให้สถานะทางการเงินของเขาย่ำแย่ลง แต่ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต ทำให้เขามีอารมณ์แปรปรวน และมีพฤติกรรมรุนแรงมากขึ้น มีข้อสังเกตว่าเขามักแสดงท่าทีที่ดูไม่เป็นมิตรและเงียบขรึม ผู้คนที่รู้จักกับเขาต่างบอกว่า เขานั้นเป็นคนลึกลับ เก็บตัวและยากที่จะเข้าถึง แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครคาดคิดว่าชายคนนี้จะเป็นคนที่สามารถลงมือก่อเหตุอันโหดร้ายได้ ในช่วงปลายปี 2019 ไมเคิลได้ต้อนรับคู่รักหนุ่มสาว ออสติน เวนเนอร์ วัย 27 ปี และเจสสิก้า ลูอิส วัย 35 ปี เข้ามาเช่าห้องที่บ้านของเขาในรัฐวอชิงตัน ซึ่งทั้งคู่มีความตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อเวลาผ่านไป ในคืนวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2020 Michael Lee Dudley ก็ได้ลงมือสังหารคู่รักด้วยปืนอย่างโหดเหี้ยมจนเสียชีวิต จากนั้นก็ได้แยกร่างของพวกเขาและนำไปบรรจุในกระเป๋าเดินทาง เพื่อต้องการกำจัดหลักฐาน เขานำกระเป๋าใบนั้นไปทิ้งที่ชายหาดในบริเวณเวสต์ซีแอตเทิล ก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเล่นแอปพลิเคชันหนึ่งอยู่ จะมาพบกระเป๋าที่มีกลิ่นเหม็น และแจ้งตำรวจในอีกประมาณ 10 วันต่อมา การค้นพบนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับชุมชน และเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างมาก เนื่องจากสภาพของเหยื่อ และความโหดร้ายในการก่อเหตุ หลังจากที่มีผู้พบศพคู่รักหนุ่มสาว เสียงสะท้อนของคดีสะเทือนขวัญนนี้ ก็ได้ดังก้องไปทั่วรัฐวอชิงตัน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งและเริ่มดำเนินการสืบสวนทันที โดยเริ่มจากการตรวจสอบศพ หลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ พร้อมกับหาคำตอบว่าทำไม คู่รักที่ไร้ทางสู้ ถึงต้องมาพบจุดจบเช่นนี้ การตรวจสอบศพในกระเป๋าเดินทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าผู้เสียชีวิตคือออสติน เวนเนอร์ และเจสสิก้า รูอิส โดยพบร่องรอยของการถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ทั้งคู่มีบาดแผลจากการถูกยิงและร่องรอยอื่นๆ ที่บ่งชี้ถึงการถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม นอกจากนี้ ร่างของเขายังถูกชำแหละออกเป็นส่วนๆ เพื่อใส่ลงไปในถุงพลาสติก ก่อนที่จะถูกยัดใส่กระเป๋าเดินทาง หลักฐานทั้งหมด ชี้ให้เห็นถึงความโหดร้ายอำมหิตของผู้ก่อเหตุ ซึ่งเกินกว่าที่คนธรรมดาจะกระทำได้ เมื่อตำรวจเริ่มทำการสืบสวน พวกเขาได้เริ่มค้นหาผู้ต้องสงสัยจากข้อมูลเบื้องต้นของเหยื่อ และพบว่าทั้งสองคนเคยเช่าห้องพักของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Michael Lee Dudley การหายตัวไปของทั้งคู่เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเขา เจ้าหน้าที่จึงเริ่มสืบสวนไมเคิลก่อนที่จะพบว่าเขาเคยมีประวัติขัดแย้งกับผู้เช่าคนก่อนๆ โดยเฉพาะกับผู้เช่าที่ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ตามกำหนด ซึ่งมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไมเคิลเกิดความขัดแย้งกับคู่รักหนุ่มสาว ในการตรวจสอบบ้านของไมเคิล เจ้าหน้าที่ตำรวจพบหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงเขากับการฆาตกรรมครั้งนี้เช่น คราบเลือดที่พบในห้องเช่าหรือบริเวณที่ไม่น่าจะพบ พวกเขาจึงเก็บตัวอย่างคราบเลือดเหล่านั้นไปทำการตรวจสอบ DNA และผลที่ได้ก็ชี้ชัดว่ามันตรงกับ DNA ของเหยื่อทั้งสองคน นอกจากนี้ยังมีร่องรอยการต่อสู้ในห้องเช่าที่คู่รักพักอยู่ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม โดยร่วมมือกับนักนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบหลักฐานต่างๆอย่างละเอียดที่สุด หลักฐานเหล่านี้ทำให้เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าไมเคิลมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการหายตัวไปและการฆาตกรรมคู่รักหนุ่มสาว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ออกหมายจับและทำการสอบปากคำเพิ่มเติม ในระหว่างการสืบสวน ไมเคิลเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และพยายามจะโยนความผิดไปให้กับคนอื่น แต่หลักฐานพยานบุคคล และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ตำรวจได้รวบรวมมา ก็ชัดเจนพอที่จะเชื่อมโยงเขากับเหตุการณ์สังหารครั้งนี้ นอกจากหลักฐานทางกายภาพแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้รับข้อมูลสำคัญจากเพื่อนบ้าน ที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นอีกด้วย ซึ่งเพื่อนบ้านบางคน รายงานว่าพวกเขาได้ยินเสียงทะเลาะวิวาท และเสียงร้องขอความช่วยเหลือในคืนที่เหยื่อหายตัวไป รวมทั้งยังมีรายงานเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของไมเคิลในช่วงเวลาดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งทำให้ภาพของเหตุการณ์และความพยายามปกปิดของเขาค่อยๆชัดเจนขึ้น หลักฐานที่หนาแน่นและการให้ข้อมูลของพยานบุคคล ก็ทำให้ทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวเขาได้ และตั้งข้อกล่าวหาในคดีฆาตกรรม ในที่สุด ความจริงของเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวนี้ ก็ถูกเปิดเผยออกมา และทำให้สังคมต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า เขาได้ลงมือสังหารคู่รักหนุ่มสาว และจัดการกับร่างกายของพวกเขาอย่างไร้ความเมตตา ในตอนนี้เราจะมาสำรวจแรงจูงใจและเหตุผลที่ทำให้ไมเคิลตัดสินใจก่อเหตุอันโหดร้าย ในการวิเคราะห์เชิงลึกนี้ เราจะพยายามเข้าใจว่าอะไรคือสาเหตุที่ผลักดันให้เขาลงมือฆาตกรรมคู่รักหนุ่มสาวที่ดูเหมือนจะไร้ซึ่งความผิด การสืบสวนได้ชี้ให้เห็นถึงสาเหตุที่เป็นไปได้หลายประการที่อาจทำให้ไมเคิลกลายเป็นฆาตกรค่ะ โดยปัจจัยแรก ปัญหาทางการเงินและความขัดแย้ง จากรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าไมเคิลประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักในช่วงก่อนเกิดเหตุ หลักฐานหลายชิ้นชี้ชัดว่าเขามีปัญหาทางการเงินเรื้อรังมาหลายปี ทำให้เขาต้องหาทางประหยัดค่าใช้จ่าย และพยายามหารายได้พิเศษเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม การเลือกใช้วิธีการเปิดบ้านให้เช่า อาจไม่ได้ช่วยบรรเทาปัญหาเหล่านี้เท่าที่เขาคาดหวัง โดยเฉพาะเมื่อผู้เช่าไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ตามกำหนด ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นกรณีเดียวกันกับคู่รักหนุ่มสาว ที่ได้เข้ามาเช่าบ้านของเขา จากการให้ปากคำของพยานและเพื่อนบ้านบอกว่า ไมเคิลจะแสดงอาการไม่พอใจอย่างหนัก เมื่อผู้เช่าไม่สามารถชำระค่าเช่าได้ และเขายังมีประวัติการใช้ความรุนแรง และข่มขู่ผู้เช่าหลายรายในอดีต ในกรณีของคู่รักที่ถูกสังหาร มีรายงานว่าพวกเขาได้ขอไมเคิลเลื่อนการชำระเงินค่าเช่าออกไปอีก แต่เรื่องนี้ทำให้เขานั้นโกรธจึงเริ่มมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ปัจจัยที่ 2 พฤติกรรมก้าวร้าวและความโกรธแค้น นอกจากปัญหาทางการเงินแล้ว ไมเคิลยังเป็นที่รู้จักในหมู่เพื่อนบ้าน ว่าเป็นคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวและมีอารมณ์แปรปรวน แม้ว่าจะดูเงียบขรึมในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อถูกกดดันหรือเผชิญกับความขัดแย้ง เขาก็มักจะแสดงออกถึงความรุนแรงในรูปแบบที่น่ากลัว จากการให้ข้อมูลของผู้ที่เคยรู้จักกับเขา มักบอกว่าเขานั้นอารมณ์แปรปรวนง่าย แถมยังมีพฤติกรรมข่มขู่ หากเขารู้สึกว่าถูกคุกคามหรือว่าขัดแย้งกับผู้อื่น แรงจูงใจส่วนหนึ่ง อาจเกิดจากการสะสมของความโกรธที่ไม่ได้รับการแก้ไข เมื่อเหยื่อไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ตรงตามที่เขาต้องการ ความโกรธนี้จึงทวีความรุนแรงขึ้น และยังดูเหมือนว่า เขาตัดสินใจลงมืออย่างโหดร้าย เพื่อปลดปล่อยความโกรธแค้นนั้น ปัจจัยที่ 3 ปัญหาทางจิตใจและการเสพสารเสพติด จากรายงานการสืบสวน มีข้อมูลบ่งชี้ว่า ไมเคิลอาจมีปัญหาทางจิตใจที่สะสมมานาน และอาจไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสม ปัญหาทางจิตใจเช่นภาวะความเครียด ความหดหู่ หรือความวิตกกังวลที่ไม่ได้รับการแก้ไข อาจส่งผลให้เขามีพฤติกรรมก้าวร้าว และยากที่จะควบคุมอารมณ์ของตนเอง ปัจจัยที่ 4 การตอบสนองต่อความล้มเหลวในชีวิต เมื่อเราพิจารณาชีวิตของไมเคิล เราจะเห็นว่าเขามักเผชิญกับปัญหาที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่สามารถควบคุมชีวิตของตนเองได้ ตั้งแต่การล้มเหลวในการสร้างชีวิตที่มั่นคง ไปจนถึงปัญหาทางการเงิน ที่ทำให้เขาต้องพึ่งรายได้จากการให้เช่าพื้นที่บ้าน ความรู้สึกว่าตนเองล้มเหลว อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกโกรธและกดดันมากขึ้น เมื่อเขาต้องเผชิญกับปัญหาที่เขาคิดว่าเขาไม่สามารถควบคุมได้เช่น การที่ผู้เช่าไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ตรงเวลา เขาอาจรู้สึกว่าตนเองถูกกดดัน และข่มเหงจากสถานการณ์รอบตัว ทำให้เขามองคู่รักหนุ่มสาวซึ่งเป็นผู้เช่า เป็นตัวแทนของความล้มเหลวในชีวิตของเขา จนนำไปสู่การลงมือที่รุนแรง เพื่อแสดงอำนาจควบคุมในสิ่งที่เขาคิดว่าสูญเสียไป แม้ว่าปัจจัยเหล่านี้จะไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดว่าเป็นสาเหตุที่แท้จริง แต่ก็นับว่าเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าไมเคิลนั้นไม่ได้เป็นเพียงคนธรรมดาที่แสดงอาการโกรธขณะขัดแย้งกับผู้เช่าเท่านั้น แต่ยังเป็นบุคคลที่มีภาวะจิตใจที่ซับซ้อน ที่เต็มไปด้วยปัญหาส่วนตัวที่อาจผลักดันเขาเข้าสู่เส้นทางแห่งความโหดร้าย หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนและรวบรวมหลักฐานต่างๆที่เพียงพอ ไมเคิลก็ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมต่อเจสสิก้าและออสติน คู่รักหนุ่มสาวที่เข้ามาเช่าพื้นที่บ้านของเขา คดีนี้จึงเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบ กระบวนการยุติธรรมได้เริ่มต้นขึ้น โดยที่ไมเคิลต้องเผชิญหน้ากับข้อกล่าวหาที่อาจนำไปสู่การตัดสินโทษที่สูงที่สุด การสืบสวนเป็นขั้นตอนที่ท้าทายสำหรับทั้งทีมเจ้าหน้าที่และฝ่ายกฎหมาย หลักฐานที่เชื่อมโยงถึงไมเคิลไม่เพียงแต่เป็นพยานบุคคล แต่ยังมีหลักฐานทางกายภาพจากสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งนำไปสู่การฟ้องร้องทางกฎหมายในข้อหาฆาตกรรม หนทางข้างหน้านั้นเต็มไปด้วยการต่อสู้ทางกฎหมายที่ซับซ้อน และมีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาล ฝ่ายอัยการได้เรียบเรียง และนำเสนอหลักฐานทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมมา ตั้งแต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เช่น คราบเลือดและ DNA ของเหยื่อที่พบในที่พัก ไปจนถึงพยานบุคคลซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน ที่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทในคืนที่เหยื่อหายตัวไป ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ก็ช่วยให้คณะลูกขุนเห็นภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจนขึ้น ว่ามีการกระทำที่มีเจตนาร้ายต่อเหยื่ออย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากหลักฐานทางกายภาพแล้ว ทีมอัยการได้เชิญนักจิตวิทยา เข้ามาเป็นพยานในคดีนี้ด้วย เพื่อจะได้อธิบายถึงสภาพจิตใจ และพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของผู้ต้องหา ซึ่งอาจมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้ นักจิตวิทยาก็ได้วิเคราะห์ว่าไมเคิลมีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อความขัดแย้งด้วยความรุนแรง โดยเฉพาะเมื่อเขารู้สึกถูกข่มขู่หรือไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และยิ่งไปกว่านั้น ปัญหาทางการเงินที่เขาเผชิญอยู่ ก็เชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้เขากระทำความผิดนี้ ในขณะเดียวกัน ฝ่ายจำเลยได้พยายามโต้แย้งว่าไมเคิลไม่มีแรงจูงใจที่จะสังหารผู้เช่าของเขา และชี้ให้เห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลของข้อกล่าวหา ฝ่ายอัยการก็ได้แสดงหลักฐานที่ชัดเจน ซึ่งท้าทายคำแก้ตัวเหล่านั้น หลักฐานที่ตำรวจพบในบ้านของไมเคิลทำให้ข้อโต้แย้งของฝ่ายจำเลย ดูไม่น่าเชื่อถือเมื่อเทียบกับข้อพิสูจน์ทางกายภาพ ที่ชี้ให้เห็นถึงความผิดของไมเคิลได้อย่างชัดเจน เมื่อการพิจารณาคดีสิ้นสุดลง คณะลูกขุนได้พิจารณาหลักฐานอย่างละเอียด โดยหลักฐานสำคัญประกอบไปด้วยรอยกระสุน และคราบเลือดในบ้านของไมเคิลที่ตรงกับเหยื่ออย่างชัดเจน รวมถึงการค้นพบกระเป๋าเดินทางที่บรรจุชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่อ ซึ่งถูกพบลอยน้ำอยู่ที่ชายหาดออลคลายบีชในเดือนมิถุนายนปี 2020 หลังจากนั้น คณะลูกขุนมีมติเป็นเอกฉันท์ว่า Michael Lee Dudley มีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับ2และแยกชิ้นส่วนศพเพื่อทำลายหลักฐาน แม้ฝ่ายจำเลยจะโต้แย้งว่าไมเคิลไม่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุ แต่หลักฐานที่นำเสนอในศาลก็ได้ทำลายข้ออ้างดังกล่าวได้อย่างสิ้นเชิง จึงทำให้ไมเคิลถูกตัดสินจำคุก 46 ปี 8 เดือน ในเดือนเมษายนปี 2023 โดยในระหว่างการพิจารณาคดี ศาลได้ชี้ถึงความโหดเหี้ยมของการกระทำ การแยกชิ้นส่วนศพของเหยื่อ และการไม่สำนึกผิดของไมเคิล อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่ถูกตัดสินจำคุกยาวนาน โดยโทษสูงสุดภายใต้กฎหมายสหรัฐสำหรับข้อหาฆาตกรรมระดับ2 ซึ่งข้อหาฆาตกรรมระดับ2นี้ แอดก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ หากผู้ชมท่านใดมีข้อมูลหรือความรู้ทางด้านนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ ส่วนตัวแล้วหญิงก็มองว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่อาจผลักดันให้เขาลงมือก่อเหตุอันโหดร้ายนี้ ทั้งแรงกดดันทางการเงิน ปัญหาความสัมพันธ์ส่วนตัว และปัญหาทางจิตใจที่สะสมมานาน ในคดีนี้ ความขัดแย้งเริ่มจากปัญหาเรื่องค่าเช่าบ้าน เมื่อผู้เช่าไม่สามารถชำระค่าเช่าบ้านได้ตามกำหนด ไมเคิลจึงรู้สึกว่าตนเองสูญเสียทุกสิ่งที่พยายามสร้างมา จนนำไปสู่ความกดดัน และความรู้สึกสูญเสียการควบคุมในชีวิต หลายครั้งที่คนเราจะแสดงออกด้วยความโกรธ เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ และในกรณีของไมเคิล ความโกรธที่รุนแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ เนื่องจากเขามีประวัติแสดงความก้าวร้าว และกดดันผู้อื่นในช่วงเวลาที่มีความขัดแย้ง มันจึงอาจเป็นตัวเร่งให้ความโกรธในตัวเขาพัฒนาไปจนกลายเป็นการกระทำที่รุนแรง อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือ สภาพจิตใจของไมเคิลซึ่งดูเหมือนว่าไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ปัญหาทางจิตใจนี้อาจทำให้เขามองคู่รักหนุ่มสาวในฐานะผู้เช่าที่ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ เป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ยากในชีวิตของเขา และนำไปสู่การกระทำที่อำมหิตและไร้ความปราณี ในแง่คิดและบทเรียน คดีนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของการจัดการกับความเครียดและปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต ความเครียดจากปัญหาทางการเงิน การจัดการความขัดแย้ง และการขาดการสนับสนุนทางจิตใจ สามารถนำไปสู่การกระทำที่เราอาจไม่เคยคาดคิดว่าตนเองจะทำได้ค่ะ บทเรียนที่เราได้จากคดีนี้คือ การหันมามองคนรอบข้างด้วยความเข้าใจ และการให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตของตนเอง รวมถึงการเฝ้าระวังสัญญาณของความเครียด และภาวะที่ไม่สมดุลในตัวเราเอง หากเรารับรู้ถึงปัญหานี้ตั้งแต่เนิ่นๆ เราอาจสามารถป้องกันไม่ให้เหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นได้ เมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตเริ่มกดดัน หรือสูญเสียการควบคุม แทนที่จะตอบสนองด้วยความโกรธ หรือว่าความรุนแรง เราสามารถเลือกวิธีที่สร้างสรรค์ได้เช่น การพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ หรือการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยา สุดท้ายนี้ หญิงก็อยากให้ทุกคนระลึกถึงเสมอว่า ทุกปัญหามีทางแก้ แต่การแก้ไขต้องเริ่มจากความเข้าใจ และการจัดการที่เหมาะสม เมื่อเราดูแลสุขภาพจิตของตนเอง และช่วยดูแลคนรอบข้าง เราก็สามารถสร้างสังคมที่มีความเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจกันได้อย่างมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง และถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ หญิงหวังว่าเรื่องราวที่เราได้เล่าในวันนี้จะเป็นอุทาหรณ์และช่วยให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลตนเอง และสังคมรอบข้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ